จับคอตีข่าวอืมอื้อหือ
มาเลยนาวีอะไรคะทำไมคะเธอสงสัยอะไร
ครับผม ผม ผมชอบเอ่อ jingle เมื่อสักครู่นี้มากเลยนะฮะ
ทำไมอ่ะ
จับคอตีเข่าอืมอืม
มันหมั่นเคี้ยวเวลาข่าวเราอ่ะ
เออมัน มันดูหมั่นเคี้ยวขนาดนั้นเลย
ก็ใช่ไงข่าวของเราแต่ละอันมันแซ่บขนาดนั้นไงมันแบบอืม
ใช่อยากเห็นหน้าคนพูดมากเลย <laughs> เขาเขาเป็นใครเหรอครับผม
ไม่รู้เหมือนกันนะอ๋อไม่เคยนะเราไม่เคยสงสัยเหมือนกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยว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 ถ้าเรารู้เมื่อไหร่จะเอามาออกทีวี
บางทีก็ไม่ได้สงสัยอะไรที่ไร้สาระขนาดนี้ไงก็เลยแบบเออ
อ๋อนะครับเข้าข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับผม
อ่ะนัดเขาทำไมนัดศักดาทรทำไม
ข่าวแรกนะครับพี่ณัฐ ศักดาทรนะครับอย่างที่พี่ไทนี่บอกไปว่าเขาจะมีซิงเกิลใหม่นะครับผมก็ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มาสวัสดีปีใหม่ที่ตึกเอ่อที่
อืม ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม Grammy ของเรานะครับผมแล้วก็ปีใหม่เขาก็ไปมอบความสุขให้แฟนๆที่ชะอำกันด้วยนะครับแล้วก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับอย่างเพลงรักเธอคนเดียวนะครับที่เร็วๆนี้เนี่ยจะปล่อย
ค่ะ ใช่แล้ว
เอ็ม วี มาให้ได้ชมกันแล้ว
ใช่แล้วคือจริงๆเมื่อสิ้นปีที่แล้วเนี่ยเราได้ไปแอบเก็บภาพมาว่าเขากำลังหาชุดคอนเซปต์อยู่ว่า
ครับ อ่า
จะออกมาในลุคแบบของอแบบไหนนะคะซึ่งเร็วๆนี้คงจะได้เปิดเผยกันแน่นอนว่าสำหรับซิงเกิลรักเธอคนเดียว
ถูกต้อง
One Love เป็นยังไงรวมไปถึงนะคะในวันที่
ฮะ
สิบหก มกราคมนี้เลยนะคะจะมีการเปิดขายบัตร Exclusive Live จากณัฐ ศักดาทรนะคะที่คอนเสิร์ตฮอลล์อาคารสยามกลการซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เลยนะคะเขาบอกว่าณัฐเนี่ยก็จะไปขายบัตรเองแต่อยากรู้เหมือนกันนะว่าแบบมันคือแบบมินิคอนเสิร์ตหรือมันเป็นอะไร
ครับผม
Exclusive Live หรือว่ามันจะต้องแบบพิเศษอะ
ไม่ นั่นน่ะสิ
แต่ว่าไม่รู้มันเป็นแบบเป็นโชว์เป็นไง
แต่เขาแต่เขามาชวนเขารอชวนแล้วนะ
เขาเขาจะบอกเราดังนั้นไปฟังณัฐกันเลยค่ะ
ใช่เขารอชวนแล้วนะฮะ
วันนี้ก็เดินสายสวัสดีปีใหม่ครับผมมาที่แบงค์ด้วยนะครับอืม
อืมปีใหม่เป็นไงคะแต่
ปีใหม่ก็ทำงานครับ <laughs> ไม่ได้พักครับเพิ่งเพิ่งได้พักเอ่อเมื่อวันที่อะไรวันที่สองนี่แหละอืมแต่ก่อนหน้านั้นคือมีงานที่ศรีราชาตอนสิ้นปีวันต่อมาก็ไปที่ชะอำอย่างเงี้ยครับอืม
อืมสนุกสนานกันทีเดียว
สนุกสนานครับก็เราเป็นเรียกว่าอะไรเราเป็นคนบันเทิงเนาะ
อือหือ
ช่วงปีใหม่เราก็มอบความบันเทิงให้กับคนอื่นครับผมอืม
อืมแล้วตัวเองล่ะครับจะไปไหนต่อคะเที่ยวที่ไหนหรือไง
ตัวเองอะครับ อ๋อช่วงไม่เที่ยวแล้วครับ <laughs> ทำงานบ้างก็ เดือนแรกก็เดี๋ยวเตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่ครับผมเพลงรักเธอคนเดียวครับผมอืม
อ่าฮะ อืมเคาะวันยังคะ
ปล่อยดาวน์โหลด ยี่สิบสอง มกรานะครับแล้วก็ปล่อยในวิทยุ ยี่สิบเก้า มกราครับอืม
อืมสำหรับเพลงนี้พี่นัททุ่มเทแรงกายแรงใจขนาดไหนพี่
ทุ่มแรงกายแรงใจ ก็แรงกายก็ทุ่มแน่นอนนะครับเพราะว่าแต่งเมโลดี้เองอ่าแต่ว่า ก็ถือเป็นเพลงที่ตื่นเต้นนะตื่นเต้นอยากให้คนได้ฟังเพราะว่ามันมันมีกลิ่นในอะไรใหม่ๆมีความเป็นร็อกมีอะไรเพิ่มขึ้นเลยครับซึ่งคิดว่าคนฟังแล้วน่าจะรู้สึกได้ถึงแบบเอออะไรที่มันเปลี่ยนไปในเพลงของเราอะไรเงี้ยอืม
อืมตื่นเต้นไหมพี่
ตื่นเต้นมาก <laughs> เพราะว่าห่างจากเพลงที่เราก็สักพักนะเนาะอืมครับผม
อืมอืมอืมเอ็มวีถ่ายยังฮะหรือยัง
เอ็ม วี เดี๋ยวถ่ายสัปดาห์หน้าครับอืม
เออขอไปด้วยนะคะขอไปด้วยคน
ได้ครับยินดีครับมาเก็บภาพได้เลยครับ
มีนางเอก เอ็ม วี ไหมคะหรือว่ายังหาอยู่
จริงๆแล้วอาจไม่แน่ใจนะครับว่าเขาวางใครไว้แต่อาจจะเป็นคนที่เราไม่ได้อาจจะไม่ได้ใช้ดาราที่มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยเพราะอยากให้เรื่องมัน
อ่า
real เพราะว่าเรื่องเป็น based on true story ด้วยเนี่ยครับก็มีเพลงใหม่แล้วก็ เดือนกุมภาพันธ์วันที่หนึ่งก็จะมีงาน One Love Exclusive Live ครับ ก็เป็นโชว์พิเศษอืมครับผม ก็เป็นธีม One Love นี่แหละครับ เข้ากับซิงเกิลใหม่อะไรเงี้ยทุกอย่าง
เออต้องเพลง
<laughs> ทุกอย่างที่เป็น One Love จะถูกเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออที่ไหนยังไงคะ
อืม ที่อะไรนะสยามกุลการตึกสยามกุลการครับผมเป็น concert hall ของที่นั่นครับผมอืม
จะเต็มนะฮะ
จะเต็มครับจะเต็มหนึ่งกุมภาเจอกันแน่นอน
อ่าก็จะเป็นมินิคอนเสิร์ตของคุณณัฐ ศักดาทรเลยนะคะเชื่อว่าคนคงจะซื้อบัตรกันอย่างรวดเร็วเพราะว่านะหนุ่มณัฐนี่แบบฮอตมากใช่
ใช่ โอ้ยแฟนคลับเยอะ แฟนคลับเยอะมากเลยแม่ยกก็เยอะนะฮะพี่ณัฐศักดาทรเนี่ยคือแกชอบแกเป็นคนชอบวิ่ง
อืม ใช่แล้ว อ่ามาราธอน
มาราธอนใช่นะครับ
นี่เพลงเขา
อ๋อนี่คือเพลงของเขาผมก็นึกว่าเฮ้ย
เขาไม่ได้บิวเธอ
ผิดรายการวะวะอ๋อ
เขาไม่ได้บิวเธอเนี่ยเพลง
อ๋อ อ๋อโอเคนี่คือเพลงของเขานะครับแล้วก็เพลงนี้เนี่ย
นี่นะคะ
<coughs> ได้พี่พลวงแคลสนะครับผมมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ด้วยนะฮะ
ถูกต้องนะแล้วเขาก็บอกว่าเพลงนี้ในเรื่องราวของมิวสิกวิดีโอเนี่ยก็นำมาจากชีวิตจริงของคู่ใดคู่หนึ่งซึ่งเดี๋ยวรอติดตามน่าสนใจมากเลยว่าเขาหยิบยกเรื่องราวของใครมามาเล่าให้เราฟัง
อ่านะครับผม
นะแต่น่าจะเป็นเรื่องดีนะเพราะชื่อว่ารักเธอคนเดียวนะ
ใช่นะครับยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับแฟนคลับของพี่ณัฐ ศักดาทร
ใช่แล้วเร็วๆนี้ได้ฟังกันแน่นอนค่ะ
นะครับ ใช่แล้วนะครับ